ซื้อของออนไลน์อย่างไรให้ปลอดภัยลดความเสี่ยงในการโดนโกง ปัจจุบันการซื้อของออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะทั้งสะดวกสบาย รวดเร็ว กดสั่งของ จ่ายเงิน นอนรอของมาส่งที่บ้านง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน สบายกว่าออกไปเดินตามหาร้านค้าให้ยุ่งยาก แต่เพราะว่าความกำลังเป็นที่นิยมนี้ มิจฉาชีพเลยฉวยโอกาสทองออกกลโกงต่างๆ มากมาย มาหลอกให้ผู้ซื้อเชื่อใจตัดสินใจซื้อสินค้า และท้ายที่สุดก็ได้เงินไปใช้ฟรีๆ โดยผู้เสียหายคือเหล่านักช็อป โดยวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงจากกลโกงของมิจฉาชีพง่ายๆ มีดังนี้ หนึ่ง ความน่าเชื่อถือของร้าน โดยดูจากช่องทางการติดต่อ หรือรายละเอียดการลงขายสินค้าว่ามีข้อมูลชัดเจนหรือไม่ ถ้าอยากให้ปลอดภัยมากขึ้นให้ดูว่าร้านค้าได้จดทะเบียนพาณิชย์สำหรับร้านค้าออนไลน์หรือไม่ สอง ของถูกเชื่อว่าจะดีเสมอไป บางครั้งการโกงไม่ได้มาในรูปแบบที่โอนเงินและไม่ส่งของ แต่กลับมาในรูปแบบของคุณภาพแทน คุณอาจจะได้ของปลอมหรือโดนของย้อมแมวมาขายก็เป็นได้ สาม คุณสมบัติที่ไม่เกินจริงจนเกินไป ปัจจุบันเราต่างตกเป็นทาสโฆษณาที่สร้างมาให้เราคล้อยตามได้ง่าย เราจึงจำเป็นต้องดูคุณสมบัติของสินค้าให้ดีว่าจริงแท้เพียงใด